อันนี้คือต้นตะเคียน ซึ่งตั้งแต่โบราณแล้วเนาะ ก็เล่าขานกันว่าต้นตะเคียนนี้มันก็จะมีนางตะเคียนมาอาศัยอยู่ ทีนี้หากผมปลูก ต้นตะเคียนหมดนี้ ก็น่าจะร้อยกว่าต้น ก็คงจะมีนางตะเคียน <laughs> นางตะเคียนเป็นร้อยนาง คราวนี้แหละผมจะกลายเป็นเจ้าของของนางตะเคียนเป็นร้อย อันนี้คือต้นตะเคียน ซึ่งตั้งแต่โบราณแล้วเนาะ ก็เล่าขานกันว่าต้นตะเคียนนี้มันก็จะมีนางตะเคียนมาอาศัยอยู่ ทีนี้หากผมปลูก ต้นตะเคียนหมดนี้ ก็น่าจะร้อยกว่าต้น ก็คงจะมี